นะครับ คำว่าดิจิทัลคืออะไรนะครับ อันนี้คือเศรษฐกิจใหม่ คนที่ไปเปิดงานที่ Summer Davos ที่เทียนจินนะครับ ก็คือลีเซียง คือนายกรัฐมนตรีของจีน สีจิ้นผิงไม่ได้ไป ลีเซียงไป เขามีทั้งประธานาธิบดีทั้งนายกใช่ไหมครับ ลีเซียงเขาก็พูดเลยว่าตอนนี้เศรษฐกิจดิจิทัลของจีน ขึ้นไปถึง 44% ของ GDP ของเขาแล้ว นี่คือเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่ 2 เกือบจะขึ้นมาเป็นที่ 1 ของโลกนะครับ เกือบครึ่งหนึ่งขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจดิจิทัลแล้ว ปีที่แล้วดาวอสเนี่ย มีรองนายกรัฐมนตรีของยูเครนหลุดมา เพราะช่วงสงคราม ปรากฏว่าเป็น session ที่ทุกคนแย่งกันเข้าครับ ผู้นำอยากจะฟังกันหมด ห้องเต็มผมต้องยืน เขาพูดเรื่องสงครามเป็นหลัก แต่อย่างหนึ่งที่ผมจับได้เขาบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจดิจิทัลของยูเครนขึ้นไปถึง 30% ของ GDP ของเขาแล้ว Disclaimer นะครับ Insight ที่ผมจะแชร์เนี่ยไม่ใช่ความเห็นส่วนตัวไม่พอนะครับ แต่ผมไม่ได้ฟังแค่คนเดียวแล้วก็แชร์ต่อทันทีด้วย มันเป็นการประชุมแบบหลายประชุมแล้วก็ คำว่าเอ๊ะทำไมพูดเหมือนกันอีกแล้วทำไมเข้าประชุมนี้ก็พูดเทรนด์อันนี้เข้า อย่างแรกครับ free flow of payments อีกหน่อยพร้อมเพย์ไม่ได้หยุดแค่เมืองไทยนะครับ ที่สแกน QR code ปุ๊บเงินถึงทันทีไม่ต้องเสีย 25 บาท 35 บาท ทั่วอาเซียนครับ นี่คือ regional payment integration อันนี้คืออันที่หนึ่งเป็น agreement ที่เขาเซ็นกันแล้ว อย่างที่สองที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ นอกจาก free flow of payment นะครับ free flow of logistics พวก custom clearance import export กรมศุลกากร standardization ของกรมศุลกากรทั่วอาเซียนเนี่ย จะมี standard เดียวกัน เพื่อให้ลด friction ของการทำมาค้าขายใน region อย่างที่ 3 free flow of people เราจะมีเป็นเหมือนกับ European zone ที่วีซ่าอันหนึงมาปุ๊บเข้าได้หมดทั่วอาเซียนทำให้ talent ไหลลื่นทั้งหมด ถ้ามองคน ทั่วอาเซียนรวมกันเป็นหนึ่งประเทศเนี่ย เศรษฐกิจใหญ่ที่เท่าไหร่ครับ4ที่ 5 ของโลก แปลว่าเราจะอาจจะมี มหาเศรษฐีเหมือนเด็กหนุ่มคนนี้เกิดขึ้นในอีก 5 ปีข้างหน้านะครับวันที่ infrastructure พวกนี้มันพร้อม พอกดปุ่มเดียวปุ๊บของถึงโอนเงินถึงทันที โดยที่รุ่นพี่เนี่ยจะมาลงทุนให้หมดเลย ตอนนี้ทุกประเทศเซ็นหมดแล้วเหลือประเทศเดียว ประเทศไทย ที่ยังไม่เซ็น แต่สุดท้ายผมก็ว่ายังไงก็ต้องเซ็นครับ มันจะต้องมีเป็น one ASEAN strong แล้วรู้ไหมครับว่าทำไมเขาถึงเตรียม treaty ขึ้นมา เพราะรัฐมนตรีทุกคนที่ไปที่ดาวอสเนี่ยไม่ว่าจะเป็น รัฐมนตรี ผมไปเจอ president ของฟิลิปปินส์ใช่ไหมครับเขาก็ไป Minister of Digital Economy ของฟิลิปปินส์ Minister of Economy ของอินโดนีเซียก็ไป เขาเห็นหมดครับว่าที่นะครับที่ Summer Davos ผมก็บอกเฮ้ยเนี่ยผมนั่ง เป็น3โต๊ะใช่ไหมผมก็ดันนั่งข้างๆกับรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลของฟิลิปปินส์พอดีผมก็บอกเนี่ยผมเพิ่งไปเจอ president คุณเอง ช่วงมกราผมนี่กลางปีใช่ไหม ต้นปีเพิ่งไปเจอ president ของคุณเอง เนี่ย president คุณบอกว่า ในอีก5ปีข้างหน้าในอีก10ปีข้างหน้าเนี่ยฟิลิปปินส์จะต้องเป็น digital economy hub ของอาเซียน เขาบอกอ๋อเขาเป็นคนเขียน speech ให้ president เองแหละ ผลัดกันพูด แล้วก็พอโต๊ะข้างหลังเนี่ย เป็น former minister of trade ของอินโดนีเซียเขาก็พูดขึ้นพูดเลยว่า ขอโทษครับทุกคนเขาบอก sorry everyone my boss is greedy เขาบอกว่าโจโควี boss เขาก็คือ เบอร์หนึ่งของอินโดนีเซีย เขาบอกว่า boss เขาจะไม่มีทางพูดเลยว่าอินโดนีเซียไม่เก่งด้านอะไร ด้านไหนมันเอาหมด ไม่ใช่แค่ digital economy ไม่ใช่แค่ sustainability hub เขาคว้าทุกโอกาสเข้าอินโดนีเซีย ขอโทษทุกคนล่วงหน้าทุกคนก็หัวเราะกัน แล้วผมก็พูดว่าเฮ้ยแต่เมืองไทยก็เด่นทางด้านของการท่องเที่ยวนะ Minister of Digital Economy รีบพูดเลยว่าเอาแล้วคุณจะไม่ให้คนมาเที่ยวฟิลิปปินส์เลยเหรอ มันข้างหลังบ้านเนี่ยมันมีการแอบแข่งขัน จะเป็น hub ไข่แดงในไข่ขาว ที่เม็ดเงินเนี่ยจะไหลเข้ามาเยอะมาก นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ต้อง ช่วยกันพูดนะครับว่าโอกาสนานๆทีน้ำจะขึ้นที่ไม่เคยขึ้นมากขนาดนี้มาก่อน วันนี้ขันตักน้ำเราพร้อมหรือยัง ที่จะเตรียมตักน้ำที่หลังจากปี 2024 เป็นต้นไป ขันตักน้ำในที่นี้เนี่ยมันมีหลายความหมาย ความหมายแรกคือ human capital ถ้าสมมติโอ้ยกฎหมายเราพร้อมหมด ดึงดูดหมดทุกอย่าง แต่ถ้าคนเราทำงานไม่เป็น ของอุตสาหกรรมรุ่นใหม่ ยุคใหม่ ไม่รู้ว่า AI artificial intelligence สำคัญยังไงที่กำลังจะมาใช่ไหมไม่รู้ว่า green transition green supply chain สำคัญยังไง เม็ดเงินก็ไม่ไหลเข้ามานะ ไปอินโดนีเซียหรือไปฟิลิปปินส์ที่ คนเขามีศักยภาพพอ ที่จะมี skill set รุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นหนึ่งในขันตักน้ำที่สำคัญก็คือเรื่องของการพัฒนาคน ต้องดึงศักยภาพของคนในประเทศไทยเนี่ย ให้สามารถที่จะปรับตัวมี skill set ใหม่ๆให้พอ ผมก็อยู่ใน Future of Education Forum ของ World Economic Forum นะครับ เขาก็ให้ผู้นำ10 คนเข้าไปในห้อง แล้ว